โอ้งานพระเจ้าตาก คนเยอะมาก
มานับกันว่า Momay พูดคำว่าคนเยอะมาก ไปแล้วกี่ครั้ง
คนเยอะมาก เยอะแบบว่าตะโกนโหหน้าม้าแตก อะไรแตกก็ได้อะที่ไม่ใช่หน้าม้า คนเยอะมากทุกคนตอนนี้ Momay อยู่งาน พระเจ้าตาก พระเจ้าตากสินนี่ คือแบบ คนเยอะมากแน่นมาก แน่นแบบตะโกน คือจะไปเดินซื้อของกิน แต่คาดว่าน่าจะเดินไม่ได้ เดินได้แหละขืนว่าเดินคนเดียว เขานั่งทำอะไรกัน เขาทำอะไรกันไม่รู้ คนเยอะเกิน กลัวครับกลัวแบบว่าโดนฉุดกระเป๋ามากเลยอะ เขามาไหว้พระเจ้าตากกัน เราอยากไหว้นะแต่ว่าคนเยอะเกิน กลัวสัมภาระหาย สาวโสดอะเนาะ สาวโสดมาเดิน คนเดียว คนเยอะมาก เฮ้ยเขามีจุดอะไรไม่รู้ วุ่นวายมากเลยอะ ถือกล้องคนเดียววุ่นวายจัด ฉันจะรอดไหม ฉันจะรอด จะรอดไหม จะเดินถึงของกินไหมเนี่ย คนเยอะเกิน แบบแน่นอะ คนแบบยิ่งกว่าหนอน ข้ามถนนแล้วทุกคน คนเยอะมากในงาน เยอะเกิน เยอะแบบตะโกน อยากกินน้ำอะอย่างแรกอะ คือน้ำน้ำนี้มัน น้ำหวานได้ปะ เอาโค้กแก้วหนึ่งค่ะ สิ่งแรกที่เราซื้อในงานพระเจ้าตากคือน้ำ คือร้านน้ำ สิ่งที่เราซื้อในงานคือน้ำ มันเยอะเกินอ่ะ สิ่งแรกที่เราซื้อคือน้ำ คนเยอะเกิน ต้องกินน้ำหวานแล้วว่าเมื่อคืนแห้งมากคืออะไร ร้านไส้หมูทอดตลาดแตก คนเยอะอะทุกคน ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรเลยตอนแรกคิดว่ามันแบบไม่ได้แน่นขนาดนี้มันยังพอแบบยื่นมือไปถ่ายอะไรบ้างแต่นี้แบบยื่นมือถ่ายอะไรไม่ค่อยได้ ผัดไทยเหรอ ไม่ซื้อตอนกลับก็ได้มั้ง เดินไปดูก่อนแล้วก็ซื้อตอนขาออก เยอะเกิน
หยุดอะไรอ่ะทำงาน ไม่หยุด
เฮ้ยอยากกินอันเนี้ยเอ้ยไม่ใช่คิดว่าขนมจากอยากกินขนมจาก ของทั่วไปในงานวัดก็คือมารวมอยู่ที่นี่หมดแล้ว คนเยอะเกิน กูพูดคำว่าคนเยอะไปแล้วกี่รอบคนเยอะ มาดูกันว่าคลิปนี้โมเมพูดคำว่าคนเยอะไปแล้วกี่ครั้ง คนเยอะมากดิไม่ทันอะไรพูดอีกแล้ววิอันนี้ก็น่ากินอยู่ ของกินเยอะอ่ะ เขาไม่เล่นสิงโตด้วย อุ้ยอะไรอ่ะ ความจริงปะ
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตามแกไปทุกที่
คนเยอะ เยอะแบบตะโกน คนเยอะ เยอะมากเดินไม่ได้เลย ตั้งแต่ตั้งแต่เดินมายังไม่ได้ซื้ออะไรเลยเพราะว่าคนเยอะ มันแน่นอ่ะมันแน่นจนแบบ แน่น แน่นแบบหายใจไม่ออก ไม่รู้จะซื้ออะไรอ่ะ แต่เส้นทางยาวไกลมากโอ้ยเบียดกันสุดเบียดมากสงสารในโมเม สงสารตัวเอง แน่น ไม่ใช่ เออยำแหนมก็น่าซื้อว่ะ อยากกินหมึกไข่ แต่ฝั่งนู้นก็น่าจะมีเราเดินเพราะคนมันแน่นอ่ะ คนเยอะเกิน เยอะแบบ พูดคำว่าคนเยอะเกินไปแล้วประมาณร้อยรอบ พูดไปแล้วร้อยรอบ มาดูกันว่าคลิปนี้ Momay จะพูดคำว่า คนเยอะไปแล้วกี่รอบ พูดพูดไปประมาณสิบกว่ารอบได้แล้วตอนเนี้ยเท่าที่นับนับมา เยอะแบบตะโกนแล้วคือแต่งหน้าเต็ม พูดคำว่าคนเยอะไปแล้วประมาณร้อยรอบ แบบคิดดูคิดผิดมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดู คือ ไม่น่า ห้าวมาก ที่แบบผลโหวตแบบว่าเอออยากให้พี่ Momay มาเดินงานพระเจ้าตากพอมาเดินปุ๊บกูอยากร้องไห้กลับบ้าน คนเยอะเกิน อยากให้แบบทำคลิปกลับมาทำคลิปให้ดู นี่เขาก็มีอันนี้ด้วย ซื้อของให้ผู้ชาย อุ้ยอย่าตกใจ อ๋อมีผู้ มีผู้เล็กน้อยตกใจหมด ใจหมดเลย
ให้ไปลงไม่ได้เออทางวัดจะร่มมาบอกบนเลยแม่จ๋า คนเรานั้นเกิดมาล้วนแต่โชคชะตา แตกต่างกันไป บางก็จนบางก็มั่งมี บางก็จนบางก็มั่งม
คุณลุงร้องเพีลง
บางก็เป็นเศรษฐีละร้อยล้านเมืองไทย บางท่านละก็ย่อจนแก่ชรา อายุร้อยกว่า นั้นยังไม่ตาย เพราะเกิดมาจนถึงต้องทนลำบากถึงคราวตกยากจะหาไปพึ่งใคร
เยอะแบบ
อยากรวย
ไม่ไหวแล้ว
ซื้อหวยลอตเตอรี่
เยอะแบบตะโกน
อยากดวงไม่มีก็ถูกกินเหล้าตาย อยากได้นี่ไป
นก
ไม่เอาพี่พี่ชายไม่ให้บอก
ให้คุ้มละดี
ไปใช่ปะ
ทรมานเมีย
ยากจนอยาก
มันไม่มีทางเลี้ยวเลยดิ
แสนกล้า
ของกินหมดแล้วเหรอ เออ เรายังเดินไม่สุดทางนะทุกคนแต่ว่ามันเยอะ
เฉพาะทางด้านสายตาครับผ่าตัดก็ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
คนมันเยอะเกิน
อาศัยเงินทำบุญของพ่อแม่พี่น้องที่หยอดตู้นี่แหละครับคนละ
ไม่ไหวเดินสุดทางไม่ไหวจริงต้องหาของกินแล้วกลับบ้านแล้ว
ยี่สิบบาทที่หยอดลงไปนี่แหละครับไปให้
ทุกคนจะไม่ได้ดูอะไรในคลิปนี้เพราะว่าคนเยอะมาก
แสงสว่างกับคนที่มีปัญหาด้านสายตาไปต่อชีวิต
เราเดินผิดที่อ่ะ
ปลอบแค่เพียงกายแต่ว่าหัวใจข้างใน ไม่ปลอม รักฉันได้ไหมฉันมีแต่ให้ฉันมีแต่ยอม
เจ้าตาก
ไว้
มีแบบวงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เขามีแบบ อะไรก็ไม่รู้ เออ อันนี้เขาเรียกหมาหมาเดินตามผู้ใหญ่ เราจะได้ซื้อของกินแล้ว เราจะได้ซื้อของกินแล้วก็กลับ ไม่ไหว อันนี้อะไรอ่ะคุกกี้ เมโล เราจะได้ซื้อของกินไหมทุกคน คือแบบคนมันเยอะมากอ่ะ ที่พูดคำว่าคนเยอะอีกแล้วอ่ะ เยอะจนแบบ จะเป็นลม นี่ได้ดิ นี่เรา ได้ร้านแรกที่เราซื้อแล้ว โมเมกินอันนี้
สองร้อยยี่สิบค่ะ พี่ใส่เครื่องปรุงเลยไหมคะ
ข้าวเหนียวไหมครับ เราได้ข้าวหมูทอด ข้าวหมูทอดกับ ข้าวหมูทอดกับอะไรวะ ข้าวหมูทอดกับผัดซีอิ๊ว ตลกมากมาเดินงานพระเจ้าตากได้ข้าวหมูทอดกับอะไรวะ ข้าวหมูทอดกับผัดซีอิ๊วทุกคน จะไม่ทำคลิปแบบนี้แล้วนะ จะไม่ยอมเชื่อทุกคนแล้วนะ คือแบบ ไม่ไหวอ่ะ คนเยอะเกิน <laughs> โอ้ย อยากเขาจุดพลุ ไม่ชอบเสียงนี้เลย มันใกล้เกินไป มะม่วงเหรอ เยอะมากเว้ย โอ๊ย เขาจุดอีกนานไหมเนี่ย นะ เราสับปะรด แบบชุ่มๆหน่อย
เขาเรียกช่ำ
ไอ้ช่ำๆอันนั้นแหละ <laughs> เขาเรียก เขาเรียกช่ำๆได้เอาอะไรมากินสับปะรด บอกเลยคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายที่จะมาเดินอะไรแบบนี้ ไม่ไหว ไม่อยากทำแล้ว เหนื่อย เหงื่อแตกแล้วอ่ะ ไม่นี่ปังโก้อยากลองกินอ่ะ <laughs> อยากลอง ที่มันดังๆ คนเยอะเกิน ใช้คำว่าคนเยอะรอบที่ร้อย เยอะมาก แบบแน่นแบบไม่มีที่เดิน โอ้ยออกมาหายใจอยากหายใจมากตอนเนี้ย คนแบบไม่มีมารยาทเลย เมื่อกี้แบบ ไปออกรถมา ติดมากออกไม่ได้ เดินไม่ได้เลยประมาณเกือบยี่สิบนาที เพิ่งจะเดินออกมาได้ จะถึงยังวะ เฮ้ยโล่งได้เดินแบบสบายสบายสักทีเมื่อกี้ไปติดแงกแบบว่า จะเป็นลมอ่ะเกือบเป็นลมแล้วเมื่อกี้เกือบแบบ เอาตัวเองไม่รอดไม่มีอากาศหายใจเลย มีไหมปลาหมึก มีบ้างไหม ไหน เออมีร้านใหญ่ โล่ง ฉันได้หายใจแล้วทุกคน ได้หายใจแล้ว เดินแบบไม่ได้เลยเมื่อกี้ กว่าจะได้ออกมาจากในงานคือแบบเกือบเอาตัวเองไม่รอดเกือบตาย เพราะว่าแบบ คนเยอะอะไม่เชื่อทุกคนดูว่ามันเยอะขนาดไหน อ่ะอันเนี้ยหน้าอันนี้คือทางเข้าใช่ป่ะคือมันยังพอเดินได้เว้ยแต่พอเดินเข้าไปข้างในปุ๊บ ต้องเบียดกันอะเบียดกันเบียดกันเดินแบบแบบได้ทีละจึกทีละจึก เหนื่อยมาก ไม่รู้จะซื้ออะไรอีกอุ้ย โกหนิงเหรอ ไม่อยากกินอ่ะชาใต้ อยากกินชาใต้ ในที่สุดเราก็ได้กินแล้วชาชีส นี่พี่เขาใส่ชีสด้วย อืม ชาชีสอร่อยอยู่ เสร็จแล้วทุกคนวันนี้ไม่มีอะไรมาก แทบไม่ได้ถ่ายอะไรเลยเพราะว่าคนเยอะคนเยอะมากคนแน่นมากเยอะเกินไปเยอะแบบโคตรเยอะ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 แบบ ไม่อยากถ่ายแล้วอยากกลับบ้านอยู่ตลอดเวลาเพราะแบบ คนเยอะจนงอแงอ่ะเหนื่อย พอเราจะเดินออกมาได้อ่ะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแล้วก่อนจะเดินเข้าไปก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน จะเดินเข้าเดินออกคือยากหมดเลย บอกเลยปีหน้าไม่มาแล้วจะไม่ถ่ายคลิปแบบนี้ทุกคนดูแล้วที่ไหนที่คนเยอะๆจะไม่ไป เพราะว่ามันเหนื่อย เข็ดเลยกับการที่เราออกมาเดินอะไรแบบนี้ ไม่ค่อยได้ไปไงเลยไม่รู้ว่าคนเยอะแบบปริมาณไหน เป็นครั้งแรกที่แบบมาเดินงานพระเจ้าตากด้วย แล้ว
อยากเธอน่ารักกว่านี้ได้ไหม อย่าทำเป็นเหมือนว่าใจตรงกัน
คนเยอะมาก เดินจะถึงรถแล้วทุกคน คือแบบ รถเยอะมาก รถจะแทงตูด ไม่ไหวอ่ะ เป็นการเดินงานพระเจ้าตากครั้งแรกที่เฟลมากแบบ คนมันเยอะเกินไป ของกินมันก็เหมือนทุกที่แหละซ้ำไปซ้ำมา แต่แบบ คนมันเยอะเกินไปอ่ะทุกคนแล้วเราก็เลยแบบ เฟลทั้งร้อนทั้งคนเยอะไม่มีที่เดินเดินไม่ได้เลย คือได้แต่กระตึบกระตึบทีละครึ่งก้าวเบียดกันดันกันแล้วก็มีคนแบบ โอ๊ยไม่รู้จะพูดยังไง หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะชอบ เดี๋ยวเราจะไปดูลิเกต่อไปดูพี่รุ่นพี่เล่นลิเกนะคะ วัดมอญ vlog หนึ่งวันของอีโมเม เป็นผู้ประสบภัยเวอร์วันนี้วันนี้เป็นผู้ประสบภัย คนมาเดินงานคือผู้ประสบภัยถูก ยิ่งเชื่อเลยว่าใครที่มาเดินงานพระเจ้าตากอ่ะ เป็นผู้ประสบภัยหมด เหมือนเรา เป็นผู้ประสบภัยจริงเหงื่อแตกมาก ที่เดินไปขึ้นรถจะให้หลังจากที่เราไปเดินงานพระเจ้าตากสินมา ตอนนี้เรากลับมาที่ออฟฟิศแล้ว กลับมาตลาดเฟิร์สวันตลาดพลูแล้ว เราไปอยู่ออฟฟิศแล้วค่ะ ถึงออฟฟิศแล้วเดี๋ยวจะตัดคลิปให้ทุกคนดูเลยตอนนี้ เพราะว่าขี้เกียจไปดูลิเกแล้วไม่ไหวแล้ว เราก็เลยเข้าออฟฟิศเอาคลิปไปลงคอมแล้วก็ตัดต่อให้ทุกคนดูคลิปไวๆเลยบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าอยากให้อยากให้พี่โมเมหรือโมเมเนี่ยไปทำอะไรไปถ่ายอะไรให้ดูไปทำ vlog แบบไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันมาได้เลยเดี๋ยวจะไปทำให้จะไปถ่ายให้ตอนนี้พร้อมพร้อมทำคลิปทุกอย่างแบบเต็มที่แล้วลุยทำให้ทุกคนเลย อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยด้านล่างทำให้แน่นอนทุกเมนต์เลยบ๊ายบายเจอกัน